วันนี้นะครับเราก็จะมาลงถ้ำเยติกันนะครับ วันนี้ผมต้องการ artifact เพื่อที่จะไปแลกเจ้าปืนลูกซอง แล้วก็ เดี๋ยวผมจะไป อีกถ้ำหนึ่งเนาะเพื่อที่จะทำการ เอา artifact ไปแลกไอ้พวกชุดเกราะอะไรต่างๆนะครับ ที่มันแบบว่ามีค่าเกราะสูงๆ แล้วก็ปืนลูกซองที่มี damage เยอะๆนะครับ เพื่อที่จะได้ไปต่อกรกับเรา สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในเกม Ark นี่นะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการ คว้าได้ไอ้เจ้า artifact ใช่หรือเปล่านะ ถ้าเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ กำลังวิ่งออกนะฮะ ไม่รู้ว่าข้างหน้าเราจะมีเจ้าหมาป่าอยู่หรือเปล่านะ แต่เมื่อกี้นี้ผมก็เจออยู่นะครับ แต่ผมพยายามวิ่งหนีนะ คือเป็นไปได้อะอย่าไปสู้นะครับ เพราะว่า damage มันค่อนข้างแรง เดี๋ยว ชึบหลบได้ นะครับ เป็นไปได้อย่าไปสู้เนาะ เพราะว่าเราจะเสียกรอบเปล่าๆนะครับ ตอนนี้ เอ้ย ทางไหนอะ <laughs> ผิดนะครับ ขออภัยด้วย พอดีว่าไม่ได้ลง มา อันนี้คือเอาจริงนะ ผมเพิ่งจะลงมา2รอบเองมั้ง นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะลงมาอีกแหละนะครับ แต่ผมก็น่าจะถ่ายแค่รอบเดียวให้ ท่านผู้ชมได้ชมแค่รอบเดียวเนาะ เพราะว่าเพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ คลิปนี้มันยาวมากก็ไม่ดีเนาะ โอเค แต่อนาคตนะฮะ อนาคตก็น่าจะทำแบบว่าสัก100 วันนะครับ แต่ว่า EP นี้เนี่ยจะเป็น EP 24 ชั่วโมง แล้วในวันนี้เนี่ย ผมมีเป้าหมายที่จะไปจับเจ้า ทีเล็กนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้องจับตัวที่เลเวลมากที่สุดเท่าที่ผมจะหาได้เนาะ ถ้าสมมุติว่าผมจับตัวเลเวลน้อยๆเนี่ย ผมมองว่ามัน ไม่ดีในอนาคตอ่ะ โอเค นี่ก็คือบูปินทั้งหมดนะครับที่ผมได้หามาได้นะครับ ส่วนนี้คือเจ้าทีเล็กนะครับที่เมื่อกี้นี้ผมได้ทำการสังหารมันไปนะครับ คือมันจับยากอะผมก็เลยแบบยิงมันไปเลยนะครับ ให้มันตายไปก่อนนะครับ ค่อยเอาชิปไปชุบแล้วกันเนาะ เพราะว่า ember ผมเยอะอยู่นะครับ หลังจากที่ผมกลับมาบ้านเนี่ยต่อจากนี้เลยนะฮะผมขอแบบว่าสร้างกรงขังของผมแบบยาวๆเลยแล้วกัน โอเค let's go ในระหว่างนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการสร้างเสร็จไปที่เรียบร้อยนะฮะคือรอบนี้เนี่ยผมน่าจะไป เตรียมเป็นยาคูณ15นะ เพื่อที่มันจะได้ train จะได้ไวต่อการ train ด้วยเนาะโอเคคือเนื้อนี่ไม่ต้องห่วงนะครับพอดีว่าผมตุนไว้เยอะมากเลยอ่ะเห็นไหม เนื้อโคตรจะเยอะบอกเลย เนื้อเยอะมากตั้งแต่ที่ผมได้กิก้ามานะครับโอเค คือกิก้าเนี่ยเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ผมมองว่ามันฟาร์มเนื้อได้ค่อนข้างดีเลยนะแต่ตอนนี้คือเนื้อเยอะมากๆจนกินไม่หมดนะฮะ ก็น่าจะเอาสร้อยไปไหมไม่เอาดีกว่านะครับ โอเค ตอนนี้ผมเอายาคูณ15ไปอันเดียวพอเนาะ โอเค ก็น่าจะอยู่นะ เราไปชุบกันดีกว่านะครับ บอกเลยว่าเลเวล300นะครับเป็นเพศเมียเนาะตัวไอ้ทีเล็กตัวนี้นะครับ เลเวล300ไม่รู้ว่าตอนที่ผม train เสร็จเนี่ยไม่รู้ว่าเลเวลจะ up เป็นเท่าไหร่กันนะครับ โอเคเดี๋ยวกดเข้าไปดูเลยดีกว่า อยู่ไหนอ่ะ อันนี้เหรอไม่ใช่นะครับไม่น่าใช่โอเคอันนี้นะครับ เชิฟ ใช้ Ember ในการชุบนะครับโอเคชุบเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอออกแป๊บนึง ถ้าออกมาเนี่ยผมอยู่ข้างในนี่แย่เลยนะ นี่บอกเลยนะครับเห็นไหมครับคำรามด้วยนะโอ้โห คือสีอ่ะถ้าเป็นสีแดงๆนี่ผมมองว่าสวยมากเลยนะครับสีนี้ ถ้าเอาเราแบบว่าเราเอาไปผสมเสร็จประมาณเนี้ยคือผมมองว่าสวยนะตัวนี้ เดี๋ยวผมจะไปหาสีขาวนะฮะจะไปหาสีขาวสีแดงนะฮะ ผมต้องไปหาตัวผู้แหละถ้าถึงวันนั้นเนาะโอเคระหว่างนี้เนี่ยขอตัวไปนอนดีกว่านะครับ เพื่อที่จะให้ค่าอาหารเนี่ยมันลดไวขึ้นนะให้มันหิวนะประมาณนั้นแหละนะครับ โอเค ตื่นยังอ่ะโอเคระหว่างนี้คือตื่นแล้วนะครับ โอ้ตอนนี้ก็ น่าจะใกล้สว่างแล้วแหละนะครับประมาณถ้าเดาเอาก็น่าจะประมาณ ตีสี่ตีห้าประมาณนี้เนาะโอเคน่าจะหิวแล้วนะ ระหว่างนี้เนี่ยก็น่าจะยิงเลยดีกว่านะครับนี่ธนูผมก็ damage รุนแรงมากเลยนะ ถ้าสมมุติว่าใส่เป็นธนูที่มันไม่ได้ ปนกับเจ้ายาสลบเนี่ย damage เป็นพันเลยนะ น่าจะใช่นะครับ โดนนะครับหนึ่งนัดนะ แต่พอใส่เป็นลูกดอกยาสลบแล้วอ่ะมัน damage มันลดนะครับ คือผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนาะก็ถ้าใครรู้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ มันกัดอะไรอ่ะ ออกมาจากกัดโปรงที่ผมขังมันอยู่นะกัดให้พังประมาณนี้ อย่างนี้ก็ยิงไป อันนี้คือเราก็ยิงฟรีเลยนะ นี่มันไม่เดินไปเดินมานะครับ เฮ้ยทำไมสลบช้าจังอะ ไม่เหมือน easy เลยนะ ไม่ค่อยเหมือน easy นะครับถ้าเป็น easy นี่ผมมองว่าน่าจะร่วงแล้วล่ะยิงหัวขนาดนี้นะครับ คือผมได้ไปดูในช่องช่องหนึ่งนะครับไม่ขอเอ่ยนามเนาะช่องช่องหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่ขี้สิ <laughs> พูดผิดที่เขาแนะนำนะฮะว่าให้ยิงบริเวณหัวนะครับจะทำ ค่าสลบจะได้เพิ่มมากขึ้น คือไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะแต่ก็ น่าจะจริงแหละนะครับ เฮ้ยมันหนีแล้วอ่ะ ยิงได้ไหมอะช่องนี้ไม่ได้นะครับติดโอเคผมต้องขึ้นไปข้างบนยิงนะ โอเคภาพมันจะดูมืดๆหน่อยนะครับก็ <laughs> ช่วยไม่ได้อุ้ยมันเอ้ามันหลุดเหรอ เฮ้ยมันหลุดเอาลงไปแล้วนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะอันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันถ้าสมมุติว่าไดโนเสาร์ที่เรายิงอยู่เนี่ยมันไปสลบในน้ำนะฮะมันมีโอกาสตายสูงนะถ้าออกซิเจนมันหมดนะฮะมันก็มีโอกาสตายได้เหมือนกันนะครับ คือถ้ามันหนีอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับไอ้ผมก็มีไอ้อะไรอ่ะไอ้หน้ากากนะฮะที่มองกลางคืนอยู่ ผมก็ลืมนะว่าผมมี ยิงตั้งนานมืดๆตั้งนานอย่าไปยิงมันนะครับเดี๋ยวมันสลบเอาเนาะถ้ามันหนีเราอย่างนี้แล้วอ่ะดูแล้วแบบ พูดผิดนะฮะเมื่อกี้ผมพูดผิดอยู่เรื่อยเลยนะฮะถ้ามันหนีเราอย่างนี้แล้วแสดงว่ามันก็ใกล้จะสลบ นะฮะแต่ก็ ต้องระวังนะเผื่อมันแบบ ค่าสลบมันลดอย่างเงี้ยมันก็หันมากัดเราได้นะไม่แน่นะครับ ก็พยายามแบบ คือจากที่ผมทดสอบดูแล้วอ่ะ ถ้าผมอยู่ตรงไหนนะไดโนเสาร์ที่จะสลบอ่ะมันก็จะหนีไปฝั่งหนึ่งเลยอย่างเงี้ยถ้าสมมติผมอยู่บนบกใช่ไหมมันก็จะหนีลงน้ำประมาณเนี้ย ผมก็ต้องไปอยู่ในน้ำมั้งใช่ไหม ผมก็ต้องไปอยู่ใกล้ๆแบบมุมที่แบบว่า ทางที่มันจะหนีเพื่อที่มันจะได้หันหลังหนีไปฝั่งนึงนะฮะใช่ไหม เอาแล้วมันเริ่มหนีแล้วครับ แต่ผมกลัวเลยว่าค่าสลบมันจะลดนะครับแล้วก็ทีนี้จะวุ่นวายเลยนะฮะ คือเลเวล300ผมมองว่าโอ้โห ถ้ากัดทีนี้ สะดุ้งนะผมมอง นี่เลเวล300เลย300พอดีด้วยนะแล้วเป็นเพศเมียด้วยนะครับ แต่สีก็เอาเรื่องอยู่สีก็เหมือนไอ้ถ้าได้สีขาวแบบสีขาวแล้วก็สีแดงเนี่ยผมมองว่าสีเหมือนไอ้ อัลฟาหรือว่าอัลฟาหรือว่าอัลฟานะครับ ถ้าได้ผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ นั่นแหละเฮ้ยเหมือนจะขึ้นฝั่งนะ ใช่ไหม เหมือนจะขึ้นแล้วนะ เอามันค้างอ่ะเฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เราก็สามารถอยู่บนหลังยิงได้นะเจ้าทาเปชาร่านะครับแต่ว่ามุมมันจะดูแบบงงๆ <laughs> แต่ก็ฝืนยิงได้อยู่ นี่โดนนะครับ สลบยังอ่ะ เฮ้ยเหมือนสลบนะสลบแล้วนะครับ โอเคเหมือนจะสลบแล้ว นี่ไปเลยดีกว่า ทำการเทรนเลยดีกว่านะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลาแต่ผมดู ผมคิดว่าค่าสลบมันก็น่าจะ เยอะอยู่นะครับแต่ว่า สิ่งที่ผมได้เปรียบแล้วก็คือเมื่อกี้ผมไปนอนมาแล้วไงแล้วผมมียาคูณ15ด้วย บอลเนื้อเข้าไป เห็นไหม กินไวมากเห็นไหม โอ้โหโดยที่แบบว่าเราไม่จำเป็นต้องรอนานเลย สูตรนี้ได้ผลนะฮะไปนอนก่อน <laughs> แล้วค่อยมายิงให้สลบ เฮ้ยสวยนะ มีตัวกินเนื้ออยู่แถวนี้ด้วย เดี๋ยวขอใช้สูตรแล้วกันนะครับนี่คือผมก็ไปรู้มาอีกทีนึง กัดแล้วก็ซูมนะฮะ นี่เห็นไหม เขาบอกว่า damage จะแรงขึ้นนะ แต่มันก็แรงขึ้นจริงอะ โอเครอให้เฮ้ยตื่นแล้วอ่ะ ตื่นแล้วนะครับ หลังจากที่ตื่นแล้วนะครับนี่ก็จะประมาณนี้เลยสวยๆเนาะโอเคคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าผมจะไปจับตัวอะไรต่อนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับขอบคุณครับ